สงกรานต์-หมวดอ๋อก็มาร่วมรดน้ำศพพ่อแอฟพิธาส่งพวงหรีดร่วมอาลัยด้วย หลังจากไปด้วยโรคมะเร็งคนบันเทิงก็มาแน่นวัด วันที่ 2 ตุลาคม 2566 ที่ศาลา 23 ดุรงคพิทยา วัดท่าทอง สถานที่ประกอบพิธีสวดอภิธรรม บำเพ็ญกุศลนายอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ บิดาของดาราสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นักแสดงชื่อดังที่เสียชีวิตด้วยอาการป่วยจากโรคมะเร็ง เมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของคืนวันที่ 1 ตุลาคมหลังรักษาตัวมาหลายปี ต่อมาเวลา 17 นาฬิกาเริ่มพิธีรดน้ำศพคุณพ่ออนุสรณ์โดยมีญาติผู้ใหญ่ ญาติสนิท ทยอยรดน้ำด้วยความอาลัย รวมถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจในการสูญเสียครั้งใหญ่นี้ จากนั้นเวลา 18 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ศาลานำร่างคุณพ่ออนุสรณ์ลงหีบสีขาว และตั้งประดับดอกไม้บริเวณด้านหน้า และรอประกอบพิธีสวดอภิธรรมลำดับต่อไป